สวัสดีครับผม ดี ซี Racing นะครับอ่าวันนี้ก็จะมาติดตั้ง Yaris Ativ สองพันยี่สิบสาม นะครับผม วันนี้จะมาให้ดูข้อเปรียบเทียบระหว่างด้านหน้านะครับ รถคันที่ติดสเกิร์ตเรียบร้อยแล้วกับคันที่ยังไม่ได้ติดสเกิร์ต เรามาดูกัน ความเตี้ยนะ จะเตี้ยไม่มาก ต่ำกว่า body ด้านล่างสุดของตัวรถ ถ้าสังเกตจากคันนั้นนะครับอ่าต่ำกว่า body ด้านล่างสุดของตัวรถแค่ครึ่งเซนติเมตรเท่านั้นเอง ตรงนี้มันจะแลดูเหมือนต่ำนะครับ แต่จริงๆแล้วก็คือเท่ากัน เห็นไหม มันจะเรียบเท่ากันเลย ถ้าเราสังเกตจากคันสีบรอนซ์ตรงเนี้ย จะแลดูเว้าเว้าเห็นไหมครับ เนี่ยครับ อ่ะ มันจะมาเติมตรงนี้ให้มันแลดูตรงและแบบ smooth เท่ากันมาเลยนะครับ อย่างแบบคันสีขาวเลยเห็นไหมอ่ะ เรามาดูด้านหน้ากันเต็มๆ นี่ครับ ใส่กับไม่ใส่ความแตกต่างค่อนข้างเยอะเลย คันสีขาวนี่จะแลดูใหญ่ขึ้นเห็นไหม ด้านหน้า โอเค เรามาดูด้านด้านข้าง เอียงข้างๆเนาะ เนี่ยประมาณจะประมาณนี้ นี่ครับ ความแตกต่าง โอเค แล้วเรามาดูด้านหลังกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้าง ทรง Drive หกสิบแปด เนี่ยจะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบมีเส้นสีแดงรอบคัน แล้วก็แบบไม่มีเส้นสีแดงรอบคัน ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับผม ในราคาเดียวกันครับ ด้านข้างก็จะเป็นรวงผึ้งเห็นไหมครับ detail ด้านในของเขาจะเป็นรวงผึ้ง สติ๊กเกอร์ Drive หกสิบแปด การันตีว่าเป็นงานแท้นะครับผม อ่า ตัวสเกิร์ตเนี่ยจะไม่เจาะตัวรถนะครับ จะยึดด้วยน็อตด้านในแล้วก็ bracket ด้านล่าง ตรงนี้ก็จะหมุนด้วยน็อตเจอคือจะยึดกับคัสซีมุมบานพับด้านในตัวนี้ก็เช่นกัน จะไม่เจาะตัวรถนะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างเนี่ย จะมี bracket อยู่สองตัว ยึดไว้แน่นหนาเลยครับผม อ่า ส่วนด้านหลัง นี่นะครับ เปรียบเทียบด้านหลัง เห็นไหม คันสีขาวเนี่ยจะแลดูเต็ม เต็มกว่าเยอะเลย เห็นไหมครับ นี่ครับ ทำให้รถแลดูใหญ่ขึ้น สปอร์ตขึ้น นี่ อ่า เห็นไหม ถ้าเราไม่ติดตัวสเกิร์ตเนี่ย ลูกค้าเห็นตัวด้านใต้ไหม เขาจะมีหูลากอะเวลาวิ่งบนท้องถนนก็คือจะเห็นชัดเจนเลยหูลากจะโผล่ออกมาเห็นไหม นี่คือหูลากนะครับ เนี่ย อ่า แต่ตัวนี้ใส่ไปแล้ว ก็จะปิดหมดเลย สวยงามมาก เห็นไหมครับ แล้วก็มาเติมหางหลังด้วยสปอยเลอร์แบบแนบไม่เจาะตัวรถ ติดด้วยกาว สาม เอ็ม เป็นสีดำเงา สวยงามมากครับผม อ่ะ ชัดเจนแล้วนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามและรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ